อุ้ย
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยเสียตะวัน เอานี่ตัน นี่เด้อ โอ้ยอร่อยไหม
เสียบหลาย
แซ่บบ่แซ่บบ่
เสียบหลาย
มื้อนี้
เย็นๆละมึงอ่ะมึงมาจังสี่ตี
มื้อนี้สีขาวค่ะ มื้อนี้สีขาวเด้อ
ห้อย
เสียตะวันเลี้ยงคือเก่า หมูกระทะกับเบียร์
ลองที่เขา
ขอบคุณเจ้าภาพนะจ้า สุดรอ เอากระปุ่นกระปั้นไว้ทางไหนหมด กลับไปนอนแล้วเหรอ
เอาไว้น้ำแข็งบ่
โอเค
นั่นไงนั่นไงเป๊ปซี่
นี่ไงกระปั้น
ส่งแก้วไป
น้ำแข็งมีแล้ว
แซ่บๆอีกแล้วจ้า
เขาบอกให้ส่งแก้วไป
นี่เนียม
ต้มแก้วแบบน้ำแข็งแต่น้ำแข็งเขามีแล้วเข้าใจไป
ป้าป๋าว่าไงป้าป๋าป้าป๋าตอน หรือป้าป๋าไหนอีกมีป้าป๋า
เป่าเท่เถอะ
พูดไม่ได้มั้ย
นั่งเป่าน้ำแข็งจนว่าถึงขาแตกเมื่อไหร่
เนี่ย
ที่ช่วงตะโดนล่ะราคาคือแตกเนี่ยแต่ว่าบ่ทวง
แล้วนั่งเป่าน้ำแข็งเนาะ
เอา
หนาวเลย
โอ
ขนาดห้นาวเพิ่นเนี่ยคักนี่
แบบ หนาวพอดีเลยจ้า
น้ำแข็งเป็นสีแบบ มื้อจะเอาปลาขอนเด้อผู้ใดว่างหน้าทง
โอ้โห
ขอน้ำ
ขอบคุณเจ้าภาพกันเลยเฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อเสียตะวัน
โอ้มันก็ปลาขอน
เจ๊หน่อย
เบียร์บอก